สู้ทุกงานบอกเกี่ยงเลยแค่มีงานบอกเคยแค่สายตาคนมอง
ครับ กับ Outlander นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆ ไม่พร้อมใช้นะ ปีสองพันยี่สิบ
ความหวังยังไกลอุตส่าห์ไกลบ้านมาคือเห็นหน้าพ่อแม่ลายๆบ่ได้โกงใครกินบ่ได้แบมือขอบ่เคยรอแม้โชคชะตา
ลูกค้า แต่งอย่างนี้เลยครับ รถจัด รถเดิมๆนะลูกค้า เดิม นี้
เกิดมาเพื่อเป็นนักสู้
รอบๆลูกค้า
บ่ว่าที่อยู่จุดใดก็ภูมิใจ
ไฟฟ้า
เมื่อเลือกจะลุยก็ก้มหน้าเดินหน้าที่คือทางสู้มันทุกอย่างกำลังใจของคนที่อยู่ข้างหลังคือเชื้อเพลิงให้สู้บ่ถอย
เกียร์ ล้อ
นับเดือนเป็นปีที่เฝ้ารอแรงเก็บติดเป็นร้อยเริ่มเจอรอยยิ้มผลของคำว่าสู้
ใช้ได้สองระบบ นี่ นะ ห้องเก็บของนี่โอโถงมากครับลูกค้าคันนี้สวย เออ ตัวนี้สามแถวพับได้นะ ลูกค้าคันนี้สวยนะรถเดิมนะ เดิมเลยคันนี้ มีตัว เอ วี ข้างหลังต่อให้ สภาพเดิมนะฝาโปร่งเดิมหมดน็อตเดิม ขอบยางทุกชิ้นนี่ไม่มีแตกเลยนะลูกค้ารถสวย คันนี้ยังไม่จดทะเบียนด้วยลูกค้าปีสองพันยี่สิบ รถจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองนะครับถนนละการาพฤกษ์บางแค นะประตูหลังเป็นไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก นะตัวนี้เป็นปลั๊กสองปลั๊กลูกค้ารถสวยนะ นะลูกค้าคนใดสนใจมาดูรถได้ที่รถบ้านเฮงสองนะครับถนนกลาประพฤกษ์บางแค นะ สอบถามรายละเอียดก็ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด นี่แบบนี้สวยๆอย่างนี้จัดๆนะสดๆช่ำๆยางเดิม นี่ดูภายในลูกค้าดู นะมีมีสปีกให้ด้วยนะเวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรนี่สบายมากเครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้สวยจริงลูกค้า สนใจก็มาดูรถอยู่นะ ถนนกลาประพฤกษ์บางแค รถบ้านเฮงๆสอง สวยเดิมหมดเลยนะตัวนี้ มีกล้องหัวซ้ายซ้ายขวามีหมด มีเซ็นเซอร์รอบคัน นะข้างหน้ามีเซ็นเซอร์จับด้วยนะลูกค้าคันนี้ นะตรงกระจกหน้าลูกค้ามาดูห้องเครื่องกันนี่ สวย สนใจมาได้เลยนะคันนี้ รถวันนี้พร้อมจบนะเล่มพร้อมเลยพร้อมหมด เดิมลูกค้า อี วี แท้ ใครสนใจก็ทักมานะครับที่รถบ้านเฮงสองถนนกลาพฤกษ์บางแค ฝากด้วยนะครับลูกค้าสวัสดีครับ